พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ อี พี เจ็ด เรื่องการลบจำนวนตามแนวตั้งและแนวนอน จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายขั้นตอนการลบจำนวนตามแนวตั้งและแนวนอนได้ สอง หาผลลัพธ์โดยการลบจำนวนตามแนวตั้งและแนวนอนได้ สาม รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระสำคัญการหาผลลบของจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งร้อย สามารถหาได้ทั้งตามแนวตั้งและตามแนวนอน โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน ก่อนเข้าสู่บทเรียนเด็กๆมาทำกิจกรรมคิดเลขเร็ววันนี้มาคิดเลขเร็วชุดที่ แปดสิบ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลคูณกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เก้า ข้อที่สิบ เด็กๆมาตรวจคำตอบแล้วบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆมาตรวจคำตอบแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดไปพร้อมกันนะคะ ข้อหนึ่ง เจ็ดสิบแปด ลบ ห้าสิบสี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ข้อสอง แปดสิบเก้า ลบ สามสิบแปด เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด ข้อสาม เก้าสิบหก ลบ หกสิบสาม เท่ากับ สามสิบสาม ข้อสี่ สี่สิบเจ็ด ลบ สามสิบหก เท่ากับ สิบเอ็ด ข้อห้า ยี่สิบสี่ ลบ สิบสี่ เท่ากับ สิบ ข้อหก สามสิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ข้อเจ็ด แปดสิบเจ็ด ลบ ห้าสิบหก เท่ากับ สามสิบเอ็ด ข้อแปด ห้าสิบห้า ลบ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบห้า ข้อเก้า เก้าสิบเก้า ลบ เจ็ดสิบสอง เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ข้อสิบ หกสิบเจ็ด ลบ สิบ ลบ ห้าสิบเอ็ด เท่ากับ สิบหก จากโจทย์ หกสิบแปด ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้าสิบสาม สี่สิบเก้า ลบ สี่สิบเจ็ด เท่ากับ สอง หกสิบห้า ลบ ยี่สิบสี่ เท่ากับ สี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบแปด ลบ ห้าสิบ เท่ากับ ยี่สิบแปด แปดสิบเจ็ด ลบ ห้าสิบห้า เท่ากับ สามสิบสอง หกสิบ ลบ ยี่สิบ เท่ากับ สี่สิบ ห้าสิบสี่ ลบ สามสิบสาม เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เก้าสิบเจ็ด ลบ สิบเจ็ด เท่ากับ แปดสิบ เจ็ดสิบเจ็ด ลบ หกสิบเจ็ด เท่ากับ สิบ แปดสิบสาม ลบ ห้าสิบสาม เท่ากับ สามสิบ การหาผลลบของจำนวนตามแนวตั้งและแนวนอนมีวิธีที่หลากหลาย เด็กๆมาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆมาหาคำตอบของ ห้าสิบแปด ลบ สามสิบสอง โดยใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมดังนี้ เขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวน ห้าสิบแปด ได้ ห้าสิบ กับ แปด ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวน สามสิบสอง เขียนได้ สามสิบ กับ สอง นำ แปด ลบ สอง เท่ากับ หก นำ ห้าสิบ ลบ สามสิบ เท่ากับ ยี่สิบ เด็กๆนำผลลบนะคะ มาบวกกัน หก บวก ยี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบหก ดังนั้น ห้าสิบแปด ลบ สามสิบสอง เท่ากับ ยี่สิบหก เด็กๆมาหาผลลบของ ห้าสิบแปด ลบ สามสิบสอง โดยใช้วิธีกระจาย เขียนจำนวน ห้าสิบแปด ในรูปกระจายได้ดังนี้ เขียนจำนวน สามสิบสอง ในรูปกระจายได้ดังนี้ จากนั้นนะคะ เด็กๆมาหาผลลบโดยเริ่มลบจากหลักหน่วย แปด ลบ สอง เขียน หก ในหลักหน่วย ห้าสิบ ลบ สามสิบ เขียน ยี่สิบ ในหลักสิบ ดังนั้น ห้าสิบแปด ลบ สามสิบสอง เท่ากับ ยี่สิบหก เด็กๆมาหาผลลบโดยใช้ตารางหลักนะคะ จากโจทย์ ห้าสิบแปด ลบ สามสิบสอง ห้าสิบแปด เป็นตัวตั้ง สามสิบสอง เป็นตัวลบ เด็กๆเขียน ห้า ในหลักสิบ เขียน แปด ในหลักหน่วย เขียน สาม ในหลักสิบ เขียน สอง ในหลักหน่วย เมื่อหาผลบวกเด็กๆเริ่มลบจากหลักหน่วยเสมอนะคะ แปด ลบ สอง เขียน หก ในหลักหน่วย ห้า ลบ สาม เขียน สอง ในหลักสิบ ดังนั้น ห้าสิบสาม ลบ สามสิบสอง เท่ากับ ยี่สิบหก และอีกวิธีหนึ่งนะคะ การหาผลลบตามแนวนอนให้เด็กๆนะคะ นำเลขโดดในหลักหน่วยมาลบกันก่อนนะคะ แปด ลบ สอง เขียน หก ในหลักหน่วย ต่อไปเราไปลบที่หลักสิบนะคะ ห้า ลบ สาม เขียน สอง ในหลักสิบ ดังนั้น ห้าสิบแปด ลบ สามสิบสอง เท่ากับ ยี่สิบหก มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การหาผลลบของจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งร้อย สามารถหาได้ทั้งตามแนวตั้งและตามแนวนอน ทำได้โดยการตั้งหลักให้ตรงกัน การหาผลลบนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน เมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อชั้นเลขที่ส่งภาระงานในห้องเรียนออนไลน์ และพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ